สวัสดีครับ ผมแมงทับภู ชาแนลนะฮะ เราก็มาถึงเถียงนานะครับ เถียงนาน้อยนะครับ อ๋อ นี่นะครับ FC เดินทางมาจากโน่นนะครับ นี่เถียงนานะฮะ นะครับ อ๋อ มีใครทำอะไรอยู่นะฮะ เราไปดูกันเลย นะฮะ กองฟางนะ FC ท้องไร่ท้องนานะครับ นี่คือที่นาของพ่อแม่ผมนะฮะเนาะ ยาวไปถึงนู่นเลยนะฮะ นิดเดียวเองนะฮะ ป่าอ้อยนั้นตรงนั้น นี่ที่ของเขา นี่นะครับ เจอพี่ผานะฮะ มาเอาอะไรเนี่ย เอาไปเพื่อเนี่ย
โอ้ย ไปว่าหำ
ฮะ
ไปว่าหำปลูกต้นไม้วะ
อ๋อ เอาไปปลูกต้นไม้นะครับ ต้นเผือ
ต้นดอกไม้ต้นนี้ล่ะ
อ๋อ ต้นดอกไม้นะฮะ เอาไปกี่กระสอบ เอามอไซค์มานี่ เอา คือไม่เอารถตุ๊กมา
เอา คือขายก็ได้ สองสอบ
อ๋อ เอาแค่สองสอบนะฮะ แล้วก็สิเอาลงมาเอาอีกป่ะนี่
บ่ก่อน คันนั่งไปสิทางรอแรงพุ้นละ
อ๋อ รอแรงอ่ะ เขาตัดอ้อย เห็นเขาตัดอ้อยอยู่ป่ะ
จักเดือบวันนี้ นี่ไปเลาะไปทางพุ้น อยู่มากว่านี้แล้ว นอนห่มนี่
นอนห่ม
เออ นั่น
พักผ่อน
พักผ่อนของหันแล้วจะไม่มาใหม่
อ๋อ เราก็จะเอาไปปลูกต้นไม้นะครับเนาะ
ต้นไม้
ต้นดอกไม้ ต้นไม้ประดับนะ เอาไปขายเหรอ
ต้นไม้ประดับหน้าบ้าน
จะเอาไปขาย
ขาย
เอาไปขายด้วย
ไม้มงคลละ
เป็นธุรกิจใหม่นะครับผม
จะได้นั่นแล้วผม พ่อมาเพื่อ
ก็หอบนะฮะ FC เจ้าคือมีเสื้อโบก ไม่มีฮ้อนบ่
ฮ้อนอยู่แล้ว มันก็อยู่
นี่นะฮะ
กินเพื่อมัน เรื่อยๆ ว่าทางหากินเพื่อมัน
อือฮึ
พอได้ไม่อยู่หรอก นี่หาไปไม่ได้
ก็จะเป็นกระสอบที่สองนะฮะ แกก็จะไปนอนพักกันที่นู่นนะครับ นอนพักสักสองงีบสามงีบนะครับ แล้วก็ขึ้นกลับบ้านใช่ไหม นะครับ นะครับ เราไปดูสวนอ้อยดีกว่านะฮะ FC
เดี๋ยวนี้ไปธุระ
ฮะ
ภาคอยู่
ดูว่าเป็นยังไงบ้าง เห็นรอยตัดอยู่นะฮะเนาะ เห็นรอยตัดอยู่ ไปแล้วนะฮะ FC ก็มีสระด้วยนะฮะ ไม่ได้มาตั้งนานนะ FC เขาเป็นนึกว่าไม่ได้ขุดสระหรือเปล่า ขุดสระไหม พ่อเป็นขุดสระไหม พ่อผมขุดสระหรือเปล่า นะฮะเนาะ ขุดสระนะครับเนาะ เป็นสระนะฮะ FC วันนี้เขาไม่ได้มาตัดอ้อยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ FC เวลาตัดอ้อยก็จะทำเป็นมัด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 อย่างนี้ไป นี่นะฮะ นี่นะครับ ก็จะทำเป็นมัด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 ไปเรื่อยๆนะครับ มัดละกี่ลำเนี่ย กี่ลำถึงจะได้บาทได้3 บาทนะครับ มัดหนึ่ง3 บาทนะฮะ FC ก็จะประมาณนี้สัก20 ลำนะฮะนะ ประมาณ 20-30 ลำนะฮะ ต่อมัดหนึ่งนะครับ ถึงจะได้3 บาทนะฮะ ทุกมัดเลยนะฮะ น้ำใสดีเนาะ ดูดิฮะ น่าเล่นฮะ อากาศร้อนอย่างนี้นะครับ มาถึงนี่นะครับ ก็จะเป็นเถียงนาที่พักนะฮะ พักนี่นะฮะ มีหัวปลีด้วยกล้วยด้วยนะฮะ FC ดูดิ ทุกที่ครับมีกล้วยนะฮะ เถียงนาน้อยนะครับ เวลาพักกินข้าวก็จะขึ้นมาที่กระต๊อบถือเถียงนานะฮะ FC นี่นะครับ ก็จะตัดได้เยอะแล้วแหละนะฮะ แต่วันนี้ไม่เห็นคนตัดนะครับ สงสัยไปพักก็แล้วมั้ง หรือยังไงนะฮะ หรือว่าวันนี้เขาพัก1 วันนะฮะ นี่นะครับ ก็จะตัด เวลาตัดแล้วก็เซาะกาบออกก่อนนะฮะ FC มีไก่ไหม อันนี้รังไก่นะ FC ไก่ไข่ นี่นะฮะ นะฮะ นี่ก็มัด มัด มัด มัดเป็นมัดไปนะครับนะ นี่นะครับ เนี่ยนะฮะ ผมไม่ได้เอามีดมาให้ทดลองนะครับ เวลาตัด มันจะตัดใต้ต้นมันนะครับ แล้วก็เซาะกาบออกก่อนนะครับ เห็นไหมฮะ เวลาตัดเขาจะเซาะกาบออกก่อนนะฮะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะ FC นะฮะ นี่นะครับ ลำต้นนี้ก็จะเซาะเอาอย่างนี้ ปื๊ดไปอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ปื๊ดไปแล้วก็ตัดต้นแล้วก็ตัดปลายมันนะฮะ สังเกตนะครับ ปลายของต้นอ้อยนะฮะ FC แล้วต้นอ้อยนะฮะ ลำต้นตัดใต้เงา แต่ว่าไม่รู้ อ้อยนี้อ้อยอะไรนะครับ อ้อยเคหรือว่าอ้อยอะไรนะฮะเนาะ แล้วมันก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ อ้อยน่ะ อ้อยกินน้ำก็ได้นะครับ อ้อยเอาน้ำอย่างเช่นที่ไร่ของไอ้แดนภูไทยนะ ของพี่แดนภูไทยก็อีกลำอ้อยหนึ่งนะฮะ และอันนี้คือไร่ของพ่อแม่ผมนะฮะเนาะ ก็จะอีกอ้อยชนิดหนึ่ง อ้อยพันธุ์หนึ่งนะฮะเนาะ นี่นะครับ FC อากาศก็จะร้อนนิดนึงนะครับ FC เนาะ แต่ว่าพา FC มาดูสวนอ้อยนะฮะ แต่วันนี้นะครับกะว่าจะพา FC มาดูตัดอ้อย วิธีการตัดอ้อย แต่ว่าเขาไม่มีใครตัดเลยนะครับ ไม่มีคนอยู่ คนที่ตัดไม่อยู่นะฮะเนาะ ก็เลยได้แค่เห็นแบบคนที่ตัดไปแล้วนะครับ ตัดงานที่ตัดไปแล้วนะฮะเนาะ นะครับ ตัดถึงไหนแล้วประมาณนี้นะฮะ ต้นเริ่มต้นมาจากนู่นนะฮะ FC นั่นนะฝั่งนี้มาเรื่อยๆนะฮะ FC จนมาถึงนี่นะฮะ กว่าจะตัดได้ก็ร้อน อากาศร้อนนิดนึงนะครับผมเนาะ แต่ก็ต้องทำนะฮะ เป็นหน้าที่ของพวกเขาพวกเราอยู่แล้วนะฮะ เพื่อทำมาหากินนะฮะ จังไงก็ต้องทำนะครับ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องอย่างนี้นะ FC นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ FC เนาะ วิธีการตัดอ้อยนะฮะ นะครับ มันก็จะแบบนี้แหละฮะเนาะ อาจจะร้อนนิดนึงนะครับเนาะ กว่าจะได้แต่ละมัดแต่ละลำเหนื่อยๆนะครับ นะฮะ โอเค ขออนุญาตลงคลิปนะฮะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แมงทับพลู ชาแนล แนว แนว แนวครับผม